สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับบางทีเราจะหยิบไม้ตากผ้ามาใช้ พอเราหยิบมาแล้วไม้ตากผ้าเขาก็เกาะกัน เกี่ยวกันแบบนี้ หยิบออกมาใช้ไม่สะดวกไม่สบายนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งวิธีที่เราจะแก้ปัญหาไม้ตากผ้าเราเวลาเราหยิบไม้ตากผ้ามาใช้เขาจะไม่เกี่ยวกันเขาจะไม่เกาะกันดึงกันแบบนี้เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราก็หยิบไม้แขวนเสื้อเราขึ้นมาหนึ่งอัน พอเราหยิบไม้แขวนเสื้อเรา ได้แบบนี้เราก็มาดัดไม้แขวนเสื้อเราเลย พอเราดัดได้แบบนี้ เราก็ดันขึ้น ดันด้านล่างขึ้นมา ให้ได้เป็นทรงแบบนี้ พอเราได้เป็นทรงแบบนี้เราก็มาดัด ด้านบน ให้ได้เป็นแบบนี้ พอเราดัดได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่เข้าไป พอเราใส่ได้แบบนี้นะครับ เราก็ไม้แขวนเสื้อที่เหลือเราเอามาใส่ใช้งานได้เลยทีนี้ไม้แขวนเสื้อเราเขาก็จะไม่เกาะกันไม่เกี่ยวกัน เราก็เอาไม้แขวนเสื้อที่เหลือเรา นำมาใส่ที่เราทำไว้เลย เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้ พอเราใส่ได้แบบนี้ เราจะหยิบไม้แขวนเสื้อเรามาใช้งานเราก็หยิบได้แบบสะดวก โดยเขาจะไม่เกาะกันไม่เกี่ยวกัน หยิบมาใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ